มื้อนี้มากินก๋วยเตี๋ยวจ้า เดี๋ยวสิบอกวิธีลวกเส้น เส้นบะหมี่ให้เหนียวเหนียวนุ่มๆเฮ็ดจั่งใด ถามกันมาหลายเด้อพี่น้อง ว่าเฮ็ดจั่งใดมันคือเหนียวเหนียวนุ่มๆนะคะ อย่าให้บอกดูหลาย บอกให้เบิ่งครัวกฐินครัวกฐินก็บ่เบิ่ง บอกให้เบิ่งก็ถามอยู่นั่นล่ะว่าลวกจั่งใด ลวกแล้วเส้นมันคือเละแท้ ลวกแล้วเส้นมันคือแข็งแท้ นี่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 วิธีลวกให้นุ่มๆเฮ็ดจั่งใดนำกันไปเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง น้ำให้เดือดเด้อ แล้วก็เอาเส้นออกมานะ เส้นบะหมี่ยี่ห้อใดก็ตามใจ เอาออกมาแล้วก็คลี่ออกนะคะ สิกอดกันเป็นก้อนเด้อนี่คลี่ออกแยกออกนะ นี่ มันบ่มีแป้งเด้อยี่ห้อดีๆ มันก็บ่ค่อยมีแป้งหลายเด้อ บาดนี้แล้วก็เอาเส้นใส่ลงไป เอาตะเกียบหรือว่าแนวคีบก็ได้ เกลี่ยเบาๆเด้อ เส้นมันสิขาดเด้อ สิมาจมอีกเด้ พอเส้นใสก็เอาขึ้นเด้อ บางคนก็บอกว่าให้นับ1ถึง15บางคนก็20ก็เบิ่งเอาแต่ละยี่ห้อก็สิบ่คือกัน นี่เบิ่งเอาเด้อ ให้มันเส้นมันสุกมันใส สุกใสแล้วก็เอาขึ้นเด้อ เสร็จแล้วก็เอาน้ำมันกระเทียมเจียว ใส่ลงไป แล้วก็กระจายเส้นบ่ให้มันติดกัน แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำก็บ่ต้องใส่น้ำมันเด้อเปลือง แต่ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งก็ใส่ นี่ส่ำนี้ละ พอเฮาได้เส้นได้เครื่องปรุงซุอย่างแล้วพี่น้องนะคะ เฮาก็สิมาคลุกกันละเด้อบาดนี้ เฮาก็ได้ผักนี่ตามชอบนะคะ ตามชอบเลยเด้อ เอาเส้นใส่เด้อพี่น้องเด้อ เส้นใส่แล้วก็เอาหมูใส่ แล้วก็เอาลูกชิ้นใส่นี่ก็ตามชอบ โอ้ยหลายแฮง เสร็จแล้วเฮาก็เอากากหมูเจียว นี่เห็นบ่นี่เจียวไว้นะคะ ใส่โลด นี่หลายๆเลย ใส่อีก บาดนี้เฮากะ อันนี้กะกระเทียมเจียว อู้ กระเทียมเจียวก็ใส่หลายๆ เสร็จแล้วเฮาก็เอาต้นหอมใส่จักหน่อย เสร็จแล้วเฮาก็มีน้ำซอสครัวกะถินนี่ล่ะจ้า น้ำซอสครัวกะถินนะคะ ครัวกะถินนะจ๊ะ ใส่ลงไปเลย 2 ช้อน อีกช้อนหนึ่ง อีกครึ่งช้อนก็ได้ ปึ๊บ เป็นอันเรียบร้อยก็รอกินได้เลยจ้า